สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องหลักการออกแบบ solar pump กันนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะได้เรียน สาม สิ่ง อันที่หนึ่งก็คือ เราจะเลือกขนาดปั๊มอย่างไรดีนะครับ อันที่สองก็คือจำนวนแผงโซล่าเนี่ยจะใช้กี่แผง และอันที่สามเนี่ยในการออกแบบติดตั้ง solar pump เนี่ยทำยังไงให้ถึงประหยัด มาดูมาดูเรื่องนี้ก่อนนะครับ สมมติว่าโครงการหนึ่งนะครับที่เราออกแบบไว้เนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะก็คือเราต้องการนะครับส่งน้ำจากหอถังสูงนะครับ ส่งน้ำจากหอถังสูงเนี่ยไปไปยังพื้นที่นะครับ สมมติว่าโครงการนี้นะครับต้องการน้ำวันละสิบนะฮะสิบลูกบาศก์เมตรต่อต่อวันนะครับสิบลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยเราได้ทำการออกแบบนะครับ ก็คือเราต้องการเลือกปั๊มนะครับ เลือกปั๊มขนาด ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าในการสูบน้ำนะครับ ในการสูบน้ำขึ้นเนี่ยนะครับ ในการสูบน้ำเนี่ยเราจะสูบ ตรงนี้เนี่ยจะมีถังนะครับ ถัง สองพันห้าร้อย นะครับจำนวน สี่ ถังลิตรนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับ หนึ่งหมื่น ลิตรนะนึกคำว่า หนึ่งหมื่น ลิตร ก็คือ สิบ ลูกบาศก์เมตรนะสิบ ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเราเลือกปั๊มนะครับ อัตราการสูบเนี่ยก็คือ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้น้ำเยอะเนี่ยเราสามารถสูบน้ำได้ สอง ชั่วโมงเต็มนะครับ ก็คือเราก็คือสามารถที่จะเพียงพอในการที่จะป้อนให้กับความต้องการน้ำได้ เพราะฉะนั้นนะครับทีนี้เนี่ยปั๊มเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องการให้มันติดเขาเรียกว่าประหยัดพลังงานนะครับ โดยการติดโซล่านะฮะทีนี้นะครับก็หมายความว่าปั๊มเราต้องการเลือกแบบนี้นะฮะเลือกแบบนี้ก็คือ สิ่งที่ต้องการก็คือ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ทีนี้เราไปดูนะครับ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงระยะยกนะครับ ตัวนี้คือ head คือระยะยกหมายว่าปั๊มตัวนี้นะครับ สมมติว่านะครับ เราคิดแรงดันมาแล้วนะส่วนนี้ตรงนี้นะประมาณ ประมาณ ยี่สิบ เมตรแบบนี้นะครับ ยี่สิบ เมตรนะเพราะฉะนั้นระยะยกนะฮะระยะยกหมายความว่าตัวนี้เรายก สามสิบ เพราะฉะนั้นหอถังสูงเราเนี่ย ยี่สิบ นะครับ ก็คือมันมากกว่ามากกว่ามากกว่าระยะจริงเนี่ยนะครับ ก็ปั๊มตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำงานได้นะทีนี้นะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เหมือนที่หนึ่งว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ เราจะใช้จำนวนกี่แผงนะฮะ ทีนี้นะในการออกแบบเนี่ยก่อนจะถึงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ การที่ดูดน้ำเนี่ยนะครับ เรามีแหล่งน้ำ ที่เราต้องอ่าที่เราจะต้องการสำรองไว้นะครับ มีด้วยกันสองแหล่งด้วยกันนะ น้ำนะครับ เราจะดูดมาจากตัวนี้คือถังอ่าตัวนี้คือถังสิบลูกบาศก์เมตรนะครับสิบลูกบาศก์เมตร มีจำนวนสี่ถัง สี่ถังก็คือสี่สิบลูกบาศก์เมตรนะตรงนี้สี่สิบลูกบาศก์เมตร นะตรงนี้ก็คือสิบลูกบาศก์เมตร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 สี่ถังนะ กระบวนการนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับนะก็คืออันที่หนึ่งก็คือเราเอาปั๊มนะครับปั๊มเนี่ย ปั๊มน้ำนะครับ ดูดน้ำจากบ่อน้ำตื้นนะครับ มาสต็อกไว้ที่ ถังสำรองตรงนี้นะครับสี่ใบ แล้วอันที่สองนะครับฝนนะครับที่มันตกมาจากหลังคาเนี่ยนะครับเราก็ต่อท่อนะครับให้มารวมกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น รูปแบบการผลิตประปาอันนี้นะครับก็หมายความว่า แหล่งน้ำดิบจะมีอยู่ด้วยกันสองแหล่งด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งมาจากรางน้ำฝน กับมาจากตัวปั๊มนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เอาปั๊มหอยโข่งนะครับดูดน้ำจากที่เราสต็อกเอาไว้นะครับขึ้นหอถังสูงนะครับแล้วก็ปล่อยออกไป เพราะฉะนั้นปั๊มนะครับเราจะใช้ทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับสองชุดด้วยกันก็ขนาดห้าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เอช สามสิบ ทีนี้เมื่อก่อนนะครับแหล่งจ่ายพลังงานเนี่ยแหล่งจ่ายพลังงานเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าแต่วันนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะใช้แหล่งพลังงานก็คือมาจากโซลาร์เซลล์ นะครับมาจากโซลาร์เซลล์เพื่อมาทำการขับปั๊ม นะครับเพราะฉะนั้น อันที่หนึ่งก็คือว่า จำนวนนะครับจำนวน แผงเนี่ยเราจะใช้เท่าไหร่ นะ ทีนี้เราจะดูว่าจำนวนแผงเราจะใช้เท่าไหร่ดีนะครับนะเพื่อเพื่อจะมาขับปั๊มเนี่ยเราก็เอาสเปคตัวนี้นะครับห้าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปหานะครับว่า มันกี่แรงม้านะครับซึ่งวิธีการหานะครับว่ากี่แรงม้านะครับ เราจะดูจากฉลากของปั๊มก็ได้นะครับฉลากของปั๊มเนี่ย เอช พี นะครับคำว่า เอช พี เอช พี คือเมื่อย่อมาจาก horsepower นะครับกิโลวัตต์นะครับกิโลวัตต์ ตัวนี้ก็คือสองแรงนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่งจุดห้านะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าสมมติว่าเราต้องการ ที่ห้าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับเราก็เลือกตัวแรกดูว่ามันมันจะมากกว่าตามนี้ไหมนะ ตัวนี้ก็บอกว่า Q max นะครับ Q max ก็คืออัตราการสูบนะอัตราการที่ที่มันจะสูบขึ้นนะครับสูบขึ้นเนี่ยนะ ห้าร้อยลิตรนะครับห้าร้อยลิตรห้าร้อยหารด้วย หนึ่งพัน นะครับก็คือ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร อ่านะครับ ตัวนี้มันเป็น ต่อนาทีนะครับ ต่อนาทีก็หมายความว่า หนึ่ง นาที นะครับ หนึ่ง นาที สูบน้ำได้ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตร ถ้า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงก็คือ หกสิบ นาทีนะครับ หกสิบ นาที เราก็ไปคูณนะครับ หกสิบ นาทีคูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ นะ ก็ได้เท่ากับ สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือมันมากกว่ามากกว่านี้นะฮะ มาดู head บ้างนะครับ head max อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ head max อยู่ที่ ยี่สิบสอง ตรงนี้ ยี่สิบ นะ โอเค ก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะทีนี้นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับสำหรับโครงการนี้เราได้มีการส่งไปออกแบบสเปคที่โปรที่กรมเหมือนกันนะครับ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะยก ระยะยก สามสิบ เมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับ เราจะเอา เราจะต้องหานะครับว่าปั๊มของเราเนี่ยนะครับ มีแรงม้าเท่าไหร่อ่าตัวนี้แรงม้าเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด แรงม้านะครับ เพราะฉะนั้นเราแรงม้าตัวนี้นะครับ เราตีว่า สอง แรงม้า เอา สอง แรงม้าตัวนี้นะครับ ไปเปิดไปดูว่า ไอ้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่จะต้องผลิตนะครับ ผลิต ผลิตแหล่งพลังงานให้เราเนี่ยต้องใช้ สองต้องใช้ ต้องมาขับ สอง แรงม้าตัวนี้นะครับ เราจะใช้เท่าไหร่อ่ะทีนี้มาดูนะครับ มาดูตัวนี้คือสเปคของจำนวนแผงนะครับ แผงโซล่านะครับ แสงโซล่า นะครับ ลักษณะการทำงานนะครับ ก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับ เป็นแผง นะแผงแบบนี้ เราจะดูว่านะครับ จะใช้กี่แผงนะครับแผงโซล่านะครับ ขนาด สามร้อย วัตต์ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า แบบนี้เนี่ยจะใช้กี่วัตต์ดีนะครับ โดยเราพิจารณาก็คือเรามาดูที่แรงม้านะครับ แรงม้าของปั๊ม เมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่า สอง แรงนะครับ สอง แรงอ่าเราก็มาดูนะครับจำนวนแผง ที่จะใช้งาน สามร้อย วัตต์นะครับ ขนาดมอเตอร์ สอง เอช พี นะครับ สอง แรงม้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ขั้นต่ำเนี่ยจะต้องใช้ หก แผง นะครับ หก แผง ทีนี้นะครับหลักการต่อนะครับ หลักการต่อของ ตัว โซล่านะครับ ก็คือนะครับแบบนี้นะที่นิยมนะครับ เราเรียกว่าเป็นไฮบริดนะครับไฮบริด มันจะมีไฮบริดหมายถึงว่าเราจะรับพลังงานได้ทั้งสองแหล่งนะครับ ก็คือ มาจากโซล่านะครับ แล้วก็มาจาก มาจาก มาจากไฟฟ้าของการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้า นะครับ แหล่งที่หนึ่งนะครับ แหล่งที่สองนะครับ ตัวกลางวันนะครับ ตัวกลางวันเนี่ยกลางวันเนี่ยนะครับ เราจะให้ มันมาจากโซล่า มันมาจาก แผงโซล่านะครับ ในกับแผงโซล่าเนี่ยนะครับ พลังงานที่ได้จากแผงโซล่าเนี่ยจะเป็นไฟ ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็คือ direct เป็นไฟกระแสตรงนะครับ กระแสตรง อ่าแล้วก็มาผ่านตัวที่เราเรียกว่า inverter นะครับ inverter ส่วน ส่วนจากการไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นไฟกระแสสลับมานะครับนะสองร้อยสามสิบโวลต์นะ ทีนี้พอมาเข้าตัวนี้นะครับเข้าตัวนี้มันนะครับปุ๊บมันจะต้องแปลงไฟนะครับเพื่อให้ปั๊ม เพื่อให้ปั๊มใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาจาก โซล่าแล้วก็มาจากการไฟฟ้านะครับตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวกำหนดเองนะครับว่าเขาจะเลือกเองนะครับไอตัวที่ออกเนี่ยมันมันจะต้องมีแรงดันนะครับที่สม่ำเสมอนะครับ อ่าอย่างตัวนี้นะครับก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะมาจาก จากโซล่าหรือว่าจากการไฟฟ้าเนี่ยตัวที่ผ่านอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะต้องมันจะต้องสม่ำเสมอ นะมันจะเป็นตัวเลือกเอง แหล่งอื่นนะครับก็สามารถเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ได้นะครับนะก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ดูว่า อันไหนถ้าอันไหนกำลังดีเนี่ยเขาจะเลือกอันนั้นนะครับเพื่อมาขับปั๊มนะเพราะฉะนั้นปั๊มของเราเนี่ยก็จะมี ไฟนะครับข้อดีของอินเวอร์เตอร์ก็คือ ไฟที่เข้ามาที่ปั๊มนะครับมันจะสม่ำเสมอทีนี้เราจะเลือกอินเวอร์เตอร์ยังไงล่ะนะครับเราก็มาดูนะครับว่าปั๊มของเราเนี่ยนะครับ ในการต่อเนี่ยก็คือเราจะต่อ ปั๊มนะครับหนึ่งปั๊มต่อหนึ่งอินเวอร์เตอร์แล้วก็ต่อแผงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะครับว่า ปั๊มของเรานะครับปั๊มของเราเนี่ย ใช้ไฟทั้งหมดกี่แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสเปคปั๊มเหมือนกันนะอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าปั๊มของเราเนี่ย แรงม้านะครับอยู่ระหว่างครึ่งหนึ่งนะครับถึงสามแรงม้าอ่าเราต้องการสองตัวนี้ปั๊มตัวนี้ใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูแอมป์นะครับแอมป์ นะครับ output นะฮะ output อ่าที่เป็นแอมป์ตัวนี้นะครับหมายความว่าตัวนี้ไม่เกินสิบสองแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นอินเวอร์เตอร์ที่จะใช้นะครับเราก็มาเลือกนะครับตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์นะครับ เราก็มาดูว่าตัวนี้ใช้ได้เท่าไหร่นะครับเขาก็บอกว่าตัวนี้นะครับ กระแสที่ออกนะครับของยี่ห้อนี้นะฮะออกไม่เกินสิบสองโวลต์ออกไม่เกินสิบสองแอมป์นะครับสิบสองแอมป์เพราะฉะนั้นนะฮะ เราก็เลือกใช้ตัวนี้ได้ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับวิธีการมาต่อนะฮะมาต่อว่า ตัวการใช้งานจริงๆนะครับเรารู้แล้วนะครับว่าเมื่อกี้น่ะนะครับจากเมื่อกี้เรารู้ว่า ปั๊มของเราสองแรงม้าเนี่ยนะครับจะต้องใช้ ดังนั้นนะครับเราก็มาสรุปนะครับปั๊มของเราเนี่ย ใช้ หกแผงนะครับใช้หกแผงใช้ solar pump ทั้งหมดหกแผงต่อ นะครับต่อปั๊มหนึ่งชุดนะครับต่อปั๊มหนึ่งชุดอ่านะครับต่อปั๊มหนึ่งชุดก่อนนะครับ โดยชุดนะครับในการต่อนะครับก็จะมี ปั๊มโซล่าจำนวนหกแผงนะครับแล้วก็มี อ่าอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์แล้วก็ปั๊มตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะมีแหล่งมาจากโซล่าแล้วก็แหล่งจากการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าแต่สำหรับโครงการนี้นะครับโครงการนี้เรา เรามีปั๊มสองเรามีปั๊มสองสองชุดนะครับมีปั๊มสองชุด นะครับ ปั๊มชุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือ เราก็สูบจาก ตัวสต็อกนะครับตัวถังสำรองน้ำเนี่ยขึ้นหอถังสูงแล้วก็ปั๊มตัวที่สองนะครับเราสูบจากบ่อน้ำตื้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการออกแบบปั๊มนะครับนะเราก็จะใช้ตรงนี้หกแผงนะตรงนี้หกแผง นะครับเพราะฉะนั้นในโครงการนี้เราจะต้องซื้อทั้งหมดสิบสองแผง นะครับสิบสองแผง แต่นะครับแต่นะ เราสามารถใช้ แผงร่วมกันได้นะครับแผงร่วมกันได้นะเราก็จะมีการออกแบบนะครับก็คือ ปั๊มตัวนี้ใช้หกปั๊มตัวนี้ใช้หกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการออกแบบนะครับว่า ในส่วนนะครับในส่วนของตัวการการสูบนะครับการสูบเนี่ย นะครับ เราก็ตั้งนะครับตั้งว่าเราอาจจะให้ตอนเช้า อ่า เราอาจจะให้ตอน ตอนเช้านะครับตอนเช้า นะครับตอนเช้า ตอนเย็นนะครับหรือจะเป็นอันนี้เช้าหรืออันนี้เย็นก็ได้นะครับนะเราก็มีการแบ่งเวลากันนะครับแบ่งเวลากัน นะสมมุตินะครับสมมุติว่าตอนเช้านะครับตอนเช้า เราสูบจากตรงนี้นะครับตอนเช้า นะเราสูบจากบ่อน้ำตื้นนะครับตอนเช้า เราก็ทำการ ทำสวิตช์นะครับสวิตช์นะฮะ มาเปิดฝั่งนี้ก่อนนะมาเปิดฝั่งนี้ก่อนตอนเช้า พอตอนเย็นนะครับตอนเย็นเราก็ปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์แล้วมาเปิด มาเปิดของตัวปั๊ม ชุดนี้นะครับชุดนี้อ่าก็มีการบริหารจัดการก็คือเราสาสามารถใช้แผงร่วมกันนะครับในการที่จะบริหารจัดการก็จะทำให้ประหยัดด้วย อันนี้นะครับก็เป็นของโครงการจริงๆเลยนะครับเหมือนที่ที่ผมบอกนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับก็คือโครงการกาลาตาแปที่ที่ผมออกแบบเนี่ยนะปั๊มแหล่งแหล่งสูบน้ำนะครับก็จะมีปั๊มนะตัวนี้นะครับจากบ่อน้ำตื้นหนึ่งชุดนะฮะ <coughs> จากบ่อน้ำตื้นตรงนี้นะครับบ่อน้ำตื้นตรงนี้นะฮะ เราก็สูบน้ำนะครับสูบน้ำเนี่ย มาที่เก็บที่ถังสำรองนะครับตัวนี้เราเอาถังสิบลูกบาศก์เมตรนะครับจำนวนสี่ถังก็คือสิบลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัวแผงนะครับแผงเนี่ยนะฮะเราก็จะวางแผงไว้ที่อาคารนะครับนะอาคารตรงนี้นะครับจำนวนหกแผง แผงนะครับเราก็จะวางไว้ตรงนี้หกแผงนะครับ อันนี้ปั๊มตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับตัวสำรองน้ำแล้วก็มีปั๊มตัวที่สองอยู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสายตัวแหล่งกำเนิดตัวที่หนึ่งนะครับก็จากแผงนะครับ ผ่าน อินเวอร์เตอร์นะพาอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มา ต่อที่ปั๊มตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ จากแผงนะครับ ก็มาต่อตัวที่ปั๊มตัวที่สองนะครับ โดยมีสวิตช์นะครับ เป็นตัวควบคุมนะฮะ ว่า กลางวันนะครับ จะใช้ปั๊มตัวหนึ่งกลางคืนใช้ปั๊มตัวที่สองนะครับ สลับกันทำงานแล้วก็ใช้แผงร่วมกัน นะครับ ก็สรุปนะครับสรุปนะครับก็คือขนาดปั๊มนะครับ เราต้องหาขนาดปั๊มนะครับ จากอัตราการสูบที่เราเรียกว่า Q นะครับ แล้วก็ระยะยกนะครับ เพื่อให้ได้แรงม้านะครับ เอาจุดจำนวนแรงม้านะครับนะฮะจำนวนแรงม้าเนี่ย ไปหาโซลาร์เซลล์นะครับจำนวนแผงว่าใช้จำนวนกี่แผง จากจำนวนแผงนะครับ เราก็มาเลือกตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ โดยเลือกจากแอมป์นะครับแอมป์ของปั๊มนะว่าจะใช้ ว่าจะใช้อินเวอร์เตอร์ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็ต้องมีการบริหารจัดการนะครับ เหมือนที่บอกตัวนี้นะครับ มีบริหารการกลางวันกลางคืนนะครับ เราสามารถใช้แผงร่วมกันได้ไหมนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดนะฮะ ใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยนะครับ